สวัสดีครับ ขยับนิดหน่อย สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ อีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ คลิปนี้ กะสิเว้ากันอาจจะยาวแน่หรือบ่ยาวแน่ตามฟังนะครับ มีอยู่ หลายๆเรื่องคือกัน นะครับ เรื่องแรกเลย เปลี่ยงกันมานะครับ บอยศิริชัย โพสต์แบบนี้ ซ้อนุช กับบอสโจ นะครับทนไม่ไหวที่จะต้องแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์ครับ เบิ่งกัน ฟังให้จบนะครับคลิปนี้ครับแฟนๆ ปึ๊บ ไม่ใช่แค่บอสโจที่ทนไม่ไหวต้องเข้าไปคอมเมนต์ และก็แชร์โพสต์โพสต์นี้ครับ ตั้งแต่ เมื่อวานนี้ครับ พี่น้องครับ มาก็เป็นเมื่อเดียวได้ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละครับสำหรับโพสต์นี้ นะครับบอยศิริชัยบรรโพสต์ว่า หมดยุคของการอนุโลม นะครับ ระบบสงสาร ระบบเกรงใจในการทำงาน เพราะมันทำ จะทำให้ เพราะมันจะทำให้นั่นแหละครับ ทุกอย่างล้าหลัง งานคืองาน ใครที่มีคุณภาพและพร้อมเท่านั้นที่จะไปด้วยกัน เมาบ่แมน นะครับขาดบ่แมน ขาดถึงหมายความว่าขาดงานนะครับสกปรกบ่แมน นะครับแล้วก็บ่เอา นะครับเมา แต่ผมขยายความขยายความเลย เมาในระหว่างทำงานเมาแล้วทำให้งานเสีย ไม่เอาไม่มีที่ไหนเอา นะครับขาด ขาดงาน ไปบ่ล่า จักไปหยังจักไปไสเฮ็ดให้คนอื่นวุ่นวายมื้อนี้มาแน่บ่มาแน่คันระบบราชการเขาไล่ออก นะครับ คันระบบราชการเขาไล่ออก เดี๋ยวไป ไปปึ๊บอ่ะหอดปะบ่บอก เพื่อนร่วมงาน เกิดความ เขาเอ่นว่าเฮ็ดให้คนอื่นลำบาก เพื่อนร่วมงานลำบากเพราะตัวเองขาดคนอื่นก็ต้องไป ทำแทน เฮ็ดให้องค์กร นะครับ ฝืดเครื่องในการทำงานเมื่อฟันเฟืองหนึ่งมันไม่มี ฟันเฟืองอีกที่เหลือมันก็ต้องแบกรับภาระฟันเฟืองที่มันหายไป นะครับสกปรก นะครับผมแยกเลยคำว่าสกปรกหนึ่งสกปรกโดยมองเห็น สกปรกโดยมองเห็นคือ รูปลักษณ์ต่างๆที่อยู่อาศัย การแต่งกายสกปรกมกซกเขาเอิ้นนะครับผมเจอบ่อยนะครับ คำว่าสกปรกมกซกเนี่ย ที่ทำงานผมเนี่ยนะครับเนื่องด้วยหน้าที่และการงานที่ผมเคยอยู่มาก่อนในสหนี่ไม่ได้ครับต้องเนียบอันนี้ยอมรับ นะครับสกปรกมกซกโดนไปก่อนนะครับโดนทำโทษไปก่อนนี่คือขนาดข้าราชการนะ อ่า คุณต้องเป็นแบบอย่าง ต้องสะอาดสะอ้านอันนี้คือเห็นสกปรกอีกทางนึงสกปรกทางจิตใจคิดไม่ดีต่อองค์กรและเพื่อนร่วมงาน นี่สกปรกทางจิตใจเนี่ย โอ้โหยากมากผมบอกได้เลย ยากที่จะหยั่งรู้และ ร้ายแรงกว่าสกปรกแรก สิ่งเหล่านี้บ่เอานะครับบอสโจแล้วก็จนอีกพิมพ์ว่าจริงนะครับ ซ้อนุช ก็จนได้แช่ครับโพสต์นี้ นะครับ มันจะมีสิ่งเหล่านี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมพูด นะครับมันจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น หลังปิดฤดูกาลหรือ ที่กำลังช่วง ปิดฤดูกาลมิถุนากรกฎาคมของวงการหมอลำมู นะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่ง มันก็จะมีคนไป คนลง นะครับ สองก็สิมีคนใหม่เข้ามา โพสต์แบบนี้มันมีผลยังไงบ้าง คนที่สิลงคือหนึ่ง สามอย่างมีสามอย่างนี้เมาขาดสกปรก ก็อยู่บ่ได้อยู่กับองค์กรบ่ได้ สอง คน ผู้เพิ่นสิมาเข้ามาใหม่ ในองค์กร เขาก็จะเห็นว่าเฮ้ย องค์กรนี้ ซ้ำเพิ่น มีวิสัยทัศน์ อืมแล้วก็ตั้งกฎระเบียบไว้เนื่องๆว่าต้องไม่เมา อ่าต้องไม่ขาดงาน ต้องไม่สกปรก สะอาดสะอ้าน นะครับ มันมองเด้แม่นบ่ล่ะถ้าสมมุติเราจะไปทำงานสักที่หนึ่ง เห็นเพิ่นโพสต์ปึ้งแนวนี้ สมมุติว่าสิมาอยู่องค์กรสาวน้อยแพงปึ้ง เห็นบอสโจโพสต์แล้วโพสต์แนวนี้ อ่า เราโพสต์แบบเอ้ยให้ทุกทุกคนรักกันให้มีความเข้มแข็งเกี่ยวกับโซเชียลเอออย่าไขว้เขวให้ฮักองค์กร เออหลายๆหลายสิ่งหลายๆอย่าง นะครับเมื่อเฮาเห็น นะครับแล้วคุณกำลังจะมาอยู่องค์กรสาวน้อยเพชรแพง นะครับ คุณก็ต้องรู้แล้วว่า ทำแบบเนี้ย มันคือสิ่งที่องค์กรเพิ่นต้องการทำแบบเนี้ยมันคือสิ่งที่องค์กรเขาไม่ต้องการ คุณจะอยู่ได้ไหมมันก็ต้องพิจารณาแหละว่าเฮ้ยข่อยเฮ็ดแนวนี้เขาเจ้าบ่มักแท้ เนี่ยข่อยเฮ็ดแนวนี้เขาเจ้ามักเออเพิ่นต้องการแนวนี้ข่อยเฮ็ดแนวนี้กับองค์กร อ่ามันจึงสิสู้กันไป นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องก็เห็นอยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะครับ อ่าบัดมาเว้ากันอีกเรื่องนึง นะครับมาเว้ากันอีกเรื่องนึง ใส่ละ ปึ๊บ อืม คือเราจะมีเรื่องให้พูดกันอยู่เสมอครับ เมื่อสิปิดฤดูกาลแนวนี้แหละครับ เป็นเรื่องธรรมดาเข้าไปไม่มามันก็สิมีสวยงามแหน่บ่สวยงามแหน่แต่เขาก็เลือกแล้วนะครับ ถ้าไม่สวยงาม ถ้าสวยงามก็คือเขาก็เลือกแล้วเหมือนกันนะครับอ่าเฮาสิไปบงการบ่ได้ แต่ว่า เอฟ ซี จะเป็นคนดูและพิจารณาเองนะครับ โพสต์ที่สองนี่ครับเข้มข้นขึ้นมานะครับบอสโจโพสต์เมื่อสักครู่นี้แหละครับ หมอลำมีคู่มีบาครับบ่แม่นสิเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด เฮ็ดดีก็มีแต่สิดีไปหน้าครับเฮ็ดบ่ดี อืมเฮ็ดบ่ถูกก็มีแต่สิเป็นอิหยังเนี่ยก็สิเป็นทั่วอยู่เด้นะครับข้อยเชื่อเรื่องแนวนี้นะครับ ผมก็เชื่อเรื่องแนวนี้นะครับ ก็คือหมายความว่าคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆสิเข้ามาหาเราเองอะความหมาย โพสต์แบบนี้ครับ ถึงแม้ว่าเราสิแฮชแท็กคายอ้อผมบอกไปสักครู่นี้ครับ คิดย้อนกลับไปเลยครับ อ่าเฮ็ดไปทั่วหนึ่งหยังครับ กฎระเบียบมี เจ้าก็บ่เฮ็ดตามกฎระเบียบ ทางมีให้ย่าง เจ้าเฮ็ดไปจั่งซี้อืมเจ้าก็บ่เฮ็ด เจ้าก็ย่างบูป่าบูดงไปนะครับ อ่าแหวกกฎแบกแหวกระเบียบไปเฮ็ดแนวที่มันสิ่งที่มันบ่ถูกต้อง สิ่งที่เขาบ่ชี้นำนะครับ สิ่งที่บอกว่าอันนี้มันบ่แม่นข้อยก็ยังสิไปข้อยก็รั้นสิไปจั่งซี้นี่แหละคือสิ่งที่อ่าเขาเอิ้นว่าบ่ถูกต้อง อืมผิดฮีตผิดคองแล้วก็มันสิเป็นสิ่งที่มันบ่ดีนะครับ บอกแล้วว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงคายอ้อนี่ครับนะครับ แล้วมันกำลังสิเกิดขึ้น ถ้าเบิ่งครับ ปิดฤดูกาลปีนี้แหละครับนะครับ ทุกคนไม่ต้องรอดูแค่ว่าปิดฤดูกาลแล้วจะเกิดขึ้นนะ รอดูก่อน รอดูไปจนถึงวันเปิดฤดูกาล ปิดฤดูกาลปุ๊บรอดูถึงวันเปิดฤดูกาลครับ ต้องรอถึงจุดนั้นจุดนั้นนะครับ เพราะว่าปิดฤดูกาลเนี่ยมันก็จะปิดสวยงามอยู่บ่มีอีหยังพอวันเปิดฤดูกาลแค่นั้นแหละครับ มันจะรู้ว่าใครมา ใครไม่มา ใครฉีกสัญญาหรือไม่ นี่คือประโยคคำถามที่ให้ทุกคนโปรดติดตามภายในระยะเวลาอีกไม่กี่เดือน ปิดนะครับ บางคนปิดปุ๊บเพิ่นก็ขอลงนะครับบางคนปิดปุ๊บขอฉีกเลยก็มีนะครับ ฉีกสัญญานะครับบางคนนะครับ ลงปุ๊บไอ้บ่แม่นปิดฤดูกาลปุ๊บก็ไม่มีอะไร เงียบ พอเปิดฤดูกาลมานะครับ สรุปลง เปิดฤดูกาลมาไม่มาไม่มีลงนะครับมันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ มันแล้วแต่สิเฮ็ดทั้งนี้ทั้งนั้นครับ คนที่เขาทำเขารู้อยู่แล้วครับว่า สิ่งที่เฮ็ดเนี่ย มันถูกต้องบ่ มันใช่หรือไม่ นะครับผมถึงบอกว่า ตามกฎหมายนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเพิ่นก็ได้วางหลักไว้ว่า ผิดสัญญา นะครับมันก็ต้องมีการ ชดใช้ค่าเสียหายนะ ถ้ามีนะครับวางมัดจำก็จะมีการริบมัดจำจากอีกคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ นี่คือตามตัวบทกฎหมาย ตัวบทตัวบทกฎหมายคือมาจากอันไหนครับ ก็คือการปฏิบัติกันซ้ำๆ จนกลายเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีนั่นแหละครับ อ่าเขาก็เลยเฮ็ดมาเป็นกฎหมายมันมีวิวัฒนาการฉะนั้นครับ ถ้าเว้าถึงเรื่องหนังเรื่องนี้มันน่าติดตามแฮงเด้ นะครับ จนกว่าสิได้มาเป็นคายอ้อ มันเกิดการประพฤติปฏิบัติจนมาเป็นครูบาอาจารย์ อ่า จนมาเป็นคำครูบาอาจารย์เป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาเฮ็ดแล้วมันดี เพิ่นก็เลยเฮ็ดคือกฎหมายนะครับร่างขึ้นมานะครับบัญญัติขึ้นมานะครับ ทำให้มันดีทุกคนอยู่ได้นะครับสังคมอยู่ได้ด้วยความสุขแล้วมีความสุขเขาก็บัญญัติขึ้นมาเหมือนกันเลยเป๊ะเลยครับ เป๊ะเลยจริงๆ นะครับ อืมเว้าต่ออีกบัดนี้ ถึงแม้ว่าอ่ะสมมุติ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับถ้าใครผิดสัญญาก็จะมีการริบมัดจำหรือว่าชดใช้ค่าเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับเพราะคุณผิดสัญญาจังซี่นะครับแต่ถ้าถึงคายอ้อนะครับ มันก็บ่ได้มาเป็นคำว่าชดใช้ค่าเสียหายจากการที่คุณผิดสัญญานะครับ นะครับ ผมบอกเลยว่าดวงตาแห่งคายอ้อครับ เพิ่นสิจับจ้องมองเจ้าอยู่ว่า เจ้าเฮ็ดถูกบ่ เจ้าเฮ็ดถูกต้องนะครับตามธรรมเนียมปฏิบัติตามอ่าตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตามฮีตตามคองนะครับเพิ่นก็สิเบิ่งแยงนะครับเพิ่นก็สิรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล แล้วก็จะสง่างาม ต่อไป ฝากไว้ครับพี่น้องครับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อสร้างจากเรื่องจริง นะครับสิ่งที่ผมพูดนี้นะครับพี่น้องถ้า จับตามองได้เลยครับว่า จะแม่นบ่ อ่านะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นพิมพ์คอมเมนต์คอมเมนต์กันมาแสดงความคิดเห็นกันได้ครับ อ่าคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์และนะครับ ใช้ อ่า เรียกว่าใช้สติ นะต้องให้เกียรติบุคคลอื่นในการแสดงความคิดเห็นทุกๆความคิดเห็นครับ ขอบคุณทุกกำลังใจยี่สิบหกฝากมานั่งกลุ่มปิดรับเชิญน้องนุ่นเนชนก นะครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าครับบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทวันปิดฤดูกาลมีไข่แสนฟองแจกฟรีๆหน้างานและก็ รับเชิญพี่แม่มณีวันครับจินตลาภูลลาภแล้วก็พี่เพชรสหรัฐบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงมีเวทีสาวน้อยแพงมีเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับประชัน เครื่องเสียงแสงสี นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เวทีใหญ่ก็โดมนะครับถ้าเบิงซีแมนก็ผมบอกบอกขอบคุณครับกดติดตามกด subscribe ทีมงานขอบตาดำนะครับสวัสดีครับ